I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สองคนนี้เหมาะสมตำนานลิเวอร์พูลชี้เป้ากุนซือคนใหม่เพื่อสานต่องานจากเจอร์เก้นคล็อป สองชื่อผู้สานต่อเจอร์เก้นคล็อป ฟิลทอมสันนะครับตำนานทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยมีอยู่สองชื่อที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการทำหน้าที่เจ้านายใหญ่เรดเมชินต่อจากเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันที่แสดงท่าทีว่าไม่ต้องการต่อสัญญาเพิ่ม เจอร์เก้นคล็อปนะครับมีสัญญากับทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และแม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่คิดอำลาทีมก่อนหมดสัญญาอย่างแน่นอนแต่เขาแสดงท่าทีเช่นเดียวกันว่าจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบสัญญา ด้วยเหตุผลนี้นะครับหงแดงจึงมีหน้าที่จะต้องมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมทอมโมได้เสนอตัวสองตัวเลือกที่เขามั่นใจว่าคู่ควรกับตำแหน่งดังกล่าวต่อจากเจอร์เก้นคล็อป ผมคิดว่าสตีเวน เจอราร์ดเป็นตัวเลือกที่ดีและคุณน่าจะเห็นข่าวแล้วว่าเขามีความเหมาะสมโดยธรรมชาติตำนานคนดังเอ่ยกับสื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลถึงอดีตกัปตันทีมซึ่งปัจจุบันกุมเมืองเยียนแอสตันวิลล่าหลังสร้างชื่อได้อย่างน่าประทับใจกับเรนเจอร์ในลีกเมืองน้ำเมา แน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปเคยอยู่กับไมนซ์และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ส่วนสตีเวนย้ายไปที่เรนเจอร์ซึ่งเป็นสโมสรใหญ่จากนั้นเขาก็ไปที่วิลล่าคุณก็คงเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและนักเตะที่เขาดึงมาร่วมทีมการเซ็นสัญญากับฟิลิเป้ คูตินโญ่ก็เป็นเพราะสตีเวน เจอราร์ดนักเตะต้องการเล่นกับเขาซึ่งจะส่งผลดีต่อลิเวอร์พูล นอกจากสตีวีจีแล้วทอมโมยังได้แสดงความเชื่อมั่นที่ว่าเป๊ปไรเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นอีกตัวเลือกที่เหมาะสมในการรับพิจารณาให้เป็นโค้ชต่อจากเจอร์เก้นคล็อปโดยโค้ชชาวฮอลแลนด์วัย สามสิบเก้า ปีเข้ามาร่วมทีมมาร่วมงานกับแบรนแดน โรเจอร์ภายในทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่เขาจะย้ายไปกุมเหงียน เอ็น อี ซี ไนส์เมเกนบ้านเกิดในฮอลแลนด์เมื่อเดือนพฤษภาคมในปี สองพันสิบแปด แต่โดนไล่ออกเนื่องจากพลาดการพาทีมเลื่อนชั้นและกลับมาสู่แอนฟิลด์อีกครั้งนะครับมาเป็นมือขวาของเจ้านายชาวเยอรมันในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกันเขาไม่สมควรถูกมองข้ามเมื่อเจอร์เก้นคล็อปจากไปใช่เช่นเดียวกับสตีเวนถ้าหากย้ายมาผมก็ดีใจแต่ถ้าหากเป๊ปไลเดอร์ได้รับตำแหน่งเขาก็สามารถแทนที่เจอร์เก้นคล็อปได้เพราะคุณคงเห็นแล้วว่าเขามีบุคลิกที่เกรี้ยวกราดเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปและเขาเป็นโค้ชที่ดีเช่นเดียวกัน เด็กคนนี้ระดับโลกอาเวสยกสตาร์ลิเวอร์พูลเป็นแบ็คขวาคนโปรดของเขา แบ็คขวาในดวงใจเดนี่อาเวสนะครับฟูลแบ็กจอมเก๋าแห่งบาร์เซโลนาชี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีฝีเท้าเข้าขั้นระดับ world class พร้อมระบุลีเจมกับอาชราฟคาฮิมีก็เป็นแบ็คขวาอีกสองรายที่ตนชื่นชอบสไตล์การเล่น เดนี่อาเวสนะครับแบ็คขวาประสบการณ์สูงของ บาร์เซโลนานะครับเปิดเผยว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ยอดฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสามผู้เล่นตำแหน่งแบ็กขวาที่ตนชื่นชอบมากๆที่สุดณตอนนี้ตอนนี้อเวสได้รับการยกย่องเป็นแบ็กขวาที่เก่งกาจที่สุดในโลกคนหนึ่งมาอย่างยาวนานและล่าสุดเจ้าตัวก็มีโอกาสได้เผยชื่อสามแบ็กขวาในดวงใจในยุคปัจจุบัน ผมรู้สึกชื่นชมในตัวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นอย่างมากดาวเตะชาวบราซิเลียนในวัย สามสิบแปด ปีกล่าวกับนิตยสาร โฟร์ โฟร์ ทู โดยเขาเป็นนักฟุตบอลที่เจ๋งมากๆเลยเด็กคนนี้มีทักษะความสามารถระดับโลก นอกจากนี้แล้วนะครับผมยังชอบดูวิธีการเล่นของรีซ เจมส์แบ็คขวาของเชลซีกับอัชราฟ คาฮิมีของปารีสแซงต์แชร์แมงอีกด้วย พวกเขาเป็นการผสมผสานกันระหว่างความแข็งแกร่งกับเทคนิคและยังเป็นนักเตะที่เก่งมากๆอีกด้วยสามคนนี้มีคาแรคเตอร์และสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันแต่พวกเขาก็ต่างรู้ดีถึงหน้าที่ของตัวเอง ถ้าทำจริงมีโดนอดีตแบ็คลิเวอร์พูลนะแรชฟอร์ดรุ่งแน่ถ้าหากซบหงแดง จินตนาการ เกลนจอห์นสันนะครับอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลมั่นใจว่ามาคัสแรชฟอร์ดย้ายหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเล่นเป็นกองหน้าให้กับลิเวอร์พูลคงจะสุดยอดเกินบรรยายแต่เชื่อหากแรชซี่ทำแบบนั้นก็คงโดนบีบคอตายแง่ๆ เกลนจอห์นสันนะครับอดีตฟูลแบ็คระดับทีมชาติอังกฤษและของลิเวอร์พูลเชื่อว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำผลงานได้อย่างสุดยอดหากย้ายมาเสริมแนวรุกให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูล ราซี่ต้องพบกับฤดูกาลที่แสนยากลำบากนับตั้งแต่หัวใจสลายแพ้รอบชิงชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยนักเตะฟอร์มหลุดอย่างต่อเนื่องและโดน drop เป็นตัวสำรองจนทำให้มีกระแสข่าวว่านักเตะต้องการอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ในช่วงที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักรายงานมาว่าแรชฟอร์ดที่ยิงได้ห้าประตูจากการลงเล่นยี่สิบหกเกมให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลรวมทั้งทีมดังในลีกต่างๆอย่างไรก็ตามจอห์นสันซึ่งเป็นอดีตแบ็คขวาของหงส์แดงเชื่อว่าแรชฟอร์ดจะไปได้สวยกับการเล่นแนวรุกให้กับทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปป์ผมเชื่อว่าแรชฟอร์ดเหมาะสมกับทุกทีมทีมใดก็ตามที่ได้ตัวเขาเหมือนกับได้ผู้เล่นชั้นยอดเพราะคุณไม่มีทางสูญเสียความสามารถของคุณในชั่วข้ามคืนลองนึกภาพเขาอยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลดูสิครับเขาคงสุดยอดมากๆแต่ก็คงโดนบีบคอตายแง่ๆหากตัดสินใจแบบนั้นเกลนจอห์นสันกล่าวทิ้งท้าย มันต้องอย่างนี้สิฟาบินโญ่ยืนยันลิเวอร์พูลคือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาและเขาก็ไม่เคยคิดเรื่องการย้ายทีมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฟาบิโยนะครับกองกลางชาวสัมผัสบราซิลของลิเวอร์พูลก็ได้มาให้สัมภาษณ์แบบหวานเจี๊ยบให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ยิ้มแก้มปริกันแทบระเบิดเมื่อมีรายงานบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจ้าตัวออกมาว่า ในตอนนี้ตัวของเขานั้นนะครับไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแต่อย่างใดแม้จะได้รับการยอมรับในวงกว้างแต่เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขายังคงโฟกัสแค่การทำผลงานที่ดีให้กับลิเวอร์พูลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเลยในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน โดยฟาบินโญ่นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับนิตยสาร โฟร์ โฟร์ ทู โดยทางลิเวอร์พูลก็ได้คัดลอกเรื่องราวดังกล่าวนี้มาลงในเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูล ดอท คอม โดยอ้างอิงคำพูดของฟาบินโญ่ที่ระบุว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังมีความสุขกับทุกช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลสโมสรแห่งนี้คือสถานที่ที่พิเศษสำหรับตัวผมและไม่มีที่ไหนอีกแล้วบนโลกใบนี้ที่ผมจะเล่นฟุตบอลได้อย่างมีความสุขเท่ากับลิเวอร์พูล ตอนนี้หัวใจของผมมีแต่ลิเวอร์พูลเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้ตัวของผมสามารถตั้งสมาธิกับเกมที่อยู่ตรงหน้าแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอนาคตของตัวผมนั้นจะเป็นเช่นไรแต่ที่แน่ๆอนาคตของผมในอีกสี่ปีข้างหน้าจะยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเพราะผมเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมระยะยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วผมมีความสุขกับผลงานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากเราสามารถคว้าแชมป์แรกเข้าสู่สโมสรได้แล้วนั่นคือแชมป์คาราบาวครับและตอนนี้เรายังเหลืออีกถึงสามแชมป์ให้ได้ลุ้นกัน ซึ่งผมหวังว่าสามรายการของเรากำลังมีลุ้นนั้นจะสามารถเปลี่ยนให้เราเป็นผู้ชนะได้อย่างน้อยสักหนึ่งรายการซึ่งแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะเรียกได้ว่าเป็นปีที่สำเร็จของลิเวอร์พูลผมยืนยันว่าที่ผ่านมานั้นมีหลายสโมสรติดต่อมาหาตัวผมเป็นระยะระยะแต่ผมกำลังมีความสุขที่ดีมากกับลิเวอร์พูลจึงได้ตอบพวกเขากลับไปว่าผมยังไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนแต่ถึงนั้นผมก็ดีใจที่ความสามารถของผมนั้นได้รับการยอมรับในวงกว้างจนมีหลายสโมสรเห็นคุณค่าของตัวผมแต่สำหรับตอนนี้ผมคือนักเตะลิเวอร์พูลและจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานหลายปีหรืออย่างน้อยก็จนกว่าสัญญาของผมกับลิเวอร์พูลจะหมดลงฟาบินโญ่กล่าวทิ้งท้าย ได้ใจไปเต็มๆนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ